พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัย สิมะโรจน์และคณะเข้าพบเพื่อบริจาคกระบอกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิดถอดหัวเข็มไม่ได้ หรือที่เรียกว่า Ultra Low Dead Space จำนวน ห้าหมื่น ชิ้น มูลค่า สามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยได้ร่วมกับผู้มีจิตกุศล รวบรวมทุนจัดซื้อ โดยกระบอกฉีดวัคซีนดังกล่าวมีการใช้อยู่ในหลายประเทศทั่วโลก เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น สามารถลดการสูญเสียวัคซีนเพียง หก ไมโครลิตร เทียบเท่ากับการใช้อยู่ที่สูญเสียมากกว่า สามสิบ ไมโครลิตร ทำให้สามารถเพิ่มวัคซีนโควิดของไฟเซอร์ โดยเฉลี่ยอีก หนึ่ง โดสต่อขวด คือ เจ็ด ขวดต่อโดส จากเดิมฉีดได้ หก โดสต่อขวด เพื่อนำไปใช้สนับสนุนการฉีดวัคซีนให้ประชาชน และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า ยี่สิบสาม ตุลาคม โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยศรีมโรจน์และผู้มีจิตกุศลที่ได้รวบรวมทุนทรัพย์จัดซื้อกระบอกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิดถอดหัวเข็มไม่ได้ และนำมามอบให้กับรัฐบาล เพื่อจะนำไปใช้สนับสนุนในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนต่อไป พร้อมชื่นชมศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยและคณะที่นอกจากจะนำกระบอกฉีดวัคซีนมาให้รัฐบาลแล้ว ยังได้มีการมอบให้แก่ส่วนราชการอื่นๆ เช่น กระทรวงสาธารณสุขจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น และกรุงเทพมหานคร สามหมื่น ชิ้น ซึ่งถือเป็นอีกเรื่องที่น่ายินดีสำหรับความร่วมมือของทุกภาคส่วนของประเทศ ที่ได้ให้ความร่วมมือรัฐบาลในการดูแลประชาชนให้สามารถอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้อย่างปลอดภัย และเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประเทศต่อไป นายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการที่จะจัดหากระบอกฉีดวัคซีน Ultra Low Dead Space มาใช้อีกด้วย